สมุดปกสีน้ำเงินที่ประกาศในการประชุมอุปกรณ์การแพทย์และมหกรรมการแสดงนิทรรศการอุปกรณ์การแพทย์จีนประจำปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าปัจจุบันตลาดอุปกรณ์การแพทย์จีนมีขนาด หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านหยวน หรือประมาณ หกจุดสามสี่ห้า ล้านล้านบาท รายละเอียดจากสมุดปกน้ำเงินแสดงว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดมูลค่าการนำเข้าส่งออกอุปกรณ์การแพทย์ของจีนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวมากขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้ยอดมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งออกอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันยี่สิบสี่ ขนาดตลาดอุปกรณ์การแพทย์ของจีนขยายตัวอย่างรวดเร็ว ศักยภาพนวัตกรรมของอุตสาหกรรมยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีอุปกรณ์การแพทย์หลายชนิดได้รับการอนุมัติในจีนเป็นครั้งแรก รวมถึงระบบอัลตราซาวด์หัวใจ หุ่นยนต์ผ่าตัดหลายรุ่น ระบบการรักษาพยาบาลด้วยไอออนหนักโปรตอนเป็นต้น